Everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
สวัสดีนะครับ วันนี้มาดูงานติดตั้งที่เป็นงานเล็กๆบ้างนะครับ งานเล็กๆก็คือจะเป็นรถ มีน้อยคันนะครับ ตอนนี้เป็นรถสามล้อตุ๊กๆนะครับ เดี๋ยวลองดู คันนี้ก็จะเป็น ใช้ front จากโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มี pre ตัวหนึ่งมี10 นิ้วคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีกลางแหลมชุดหนึ่งเป็นชุดเล็กๆครับ เดี๋ยวลองไปดู ตัวรถก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นสำล้อ ตุ๊กๆนะครับ ธรรมดาทั่วไป รถก็เรียบๆนะครับ ไม่ได้แต่งอะไรมากมาย ก็มีแค่ อาจจะทำสีมานิดหน่อยนะครับ แบตเตอรี่ก็ใช้แค่ลูกเดียวนะครับ ตัวรถก็จะอาจจะดูเก่าๆนิดนึง ตัวรถอาจจะดูเก่าๆไปนิด ตัวรถอาจจะดูเก่าๆไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเรา ถ่ายเครื่องเสียงให้ดูนะครับ รถก็ อาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ ก็จะมีเก่าๆ นี่นะครับ ตัวเล่นเราก็จะใช้เป็น โทรศัพท์นะครับ ต่อสาย AUX เข้ากับ preamp นะครับ ก็จะมี preamp ตัวหนึ่งนะครับ มี preamp ตัวหนึ่งก็7 band ทั่วไปนะครับ pre พวกนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ คือ front เนี่ยมีแค่นี้เองไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับ ก็ เจ้าของรถก็ใช้โทรศัพท์ต่อนะครับ อย่างนี้ แค่นี้เอง แล้วก็มี power ตัวหนึ่ง power ก็ผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วนะครับ มันก็จะดูเก่าๆนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร ส่วนของที่เราทำเข้าไปใหม่นะครับ มันก็จะมี ตู้เป็นชุดนี้นะครับ อันนี้ก็ เราแกะไอ้ลูกกรงที่ มันคั่นตรงกลางออกนะครับ แล้วก็ ใส่เป็นตู้ลำโพงเข้าไปนะครับ ก็จะมี ตัวนี้เป็นแหลมนะครับ กลาง แล้วก็มี10 นิ้วคู่หนึ่งตรงกลางนะครับ เสียงที่ออกมามันก็ ฟังได้นุ่มๆอยู่นะครับ ไม่ถึงขนาดดังอะไรมากมายนะครับ แต่ถ้าฟังรอบๆรถก็โอเคอยู่ ติดตั้งออกมาก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับมันก็จะอยู่ตรงกลางรถอย่างนี้นะครับ ถ้าใครใช้รถสามล้อแบบนี้นะครับสนใจก็มาติดได้นะครับ ความหนาของตู้ก็ไม่หนาเท่าไหร่นะครับประมาณสัก7 นิ้วได้ ตรงนี้ก็ นั่งพิงได้เลยนะครับมันอาจจะแข็งๆนิดนึงแต่ว่าก็ใช้ได้ โทนสีหนังที่เราใช้ก็จะเป็นดำแดงนะครับเพราะว่า รถพวกนี้ก็อาจจะ เรียกว่า ฟังแนวลูกทุ่งนิดนึงนะครับก็จะ ใช้เป็นสีดำแดงนะครับตอนแรกจะเอาดำเขียวนะครับแต่เขียวมันไม่เหมือน สีที่ใช้ในรถนะครับ ภายในก็จะดูเก่าๆนิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ารถมันผ่านการใช้งานมานานหลายปีนะครับ ทางเจ้าของอาจจะยังไม่ได้ปรับปรุงอะไรมากมายนะครับ ก็คือ อาจจะใช้แค่ บรรทุกของนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ Power Amp เราก็จะแยก เป็นกลางแหลม2 channel นะครับแล้วก็อีก2 channel ที่เหลือจะเป็นขับซับนะครับ เพราะลำโพงพวกนี้ ไม่ค่อยกินวัตต์เท่าไหร่นะครับก็ใช้ได้ กำลังขับพอดีพอดีนะครับ ก็เป็นอีก ผลงานตู้ลำโพงอีกหนึ่งตู้แล้วกันนะครับ ตัวรถนี่ก็ เก่าๆก็ไม่เป็นไรได้อยู่ ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้นะครับกับงานติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ใครสนใจจะทำงาน เครื่องเสียงรถยนต์ ติดตั้งเครื่องเสียงนะครับตีตู้ลำโพงนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้ที่รายละเอียดคลิปด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม